สวัสดีเพื่อนๆสาวก Mavel snap ทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเทพอีทนะครับวันนี้เราจะมารีวิว deck ใหม่ ซึ่งเราปรับเปลี่ยน deck ชอบอยู่กับเพื่อนสาวนะครับ จากแต่เดิมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็เอา Sunspot นะครับ มาลงด้วยนะครับ เพราะว่า deck เนี้ยก็คือมันใช้ Energy สูงด้วยนะครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่า deck นี้นะครับ เคยรีวิวไปแล้ว แต่เปลี่ยนแค่เอาตัวอะไรออกก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เอา Sunspot ลงไปนะครับ เพื่อ buff พลังนะครับ ส่วนคลิปนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือ deck ซูลูมาเกอร์ครับ deck นี้ก็เป็น deck เอาง่ายๆว่าเป็น deck ของผมเลย deck ประจำเลยที่เล่นนะครับนะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าซูลูมาเกอร์เนี่ยมีที่มามาจากช่องผมครับที่มีหอกสามอันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ตัวแรกครับ Hard Walker อันนี้ไว้ขำๆเลยซูลูมาเกอร์เป็นสาย carry assassin สายนักฆ่านะครับ นักนักสรรปาหอกปมสังหารนะครับอ่านะฉายาชื่อฉายชื่อฉายาก็เฟี้ยวแล้วก็ต้องมี Hard Walker เป็นของคู่ใจนะครับโนวาเมื่อการ์ดถูกทำลายมอบบวกหนึ่งพลังต่อสู้ให้กับการ์ดใบอื่นที่มีนะครับ สมมุติว่าเอา Deadlock เนี่ยในแพอยู่ตรงกลางแล้วโนวาอยู่นะครับโนวาก็จะถูกทำลายแล้วก็บวกพลังตามนั้นนะครับอ่าเบรดอันนี้รู้อยู่แล้วว่าครับทิ้งการ์ดนะครับนะบักกี้บานนะครับนะเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจะเปลี่ยนเป็น Winter Soldier นะครับ ซึ่งก็จะ combo กับ Deadlock สมมุติว่าเราอันนี้ลงไปก่อนตามด้วย Deadlock ก็จะทำลาย พอทำลายเสร็จปุ๊บ ก็จะกลายเป็นตัวนี้แทนนะครับ แล้วบวกแลบของชูรีที่อะไรว่าบวกพลังต่อสู้สองเท่าโกงแน่นอนนะครับอ่าเมดูซ่าอันนี้คือ เอาง่ายเป็นแม่ของเอาไม่ใช่แม่ดิ เป็นป้าของซูลูมาเกอร์นะครับผมอ่าจริงๆก็เป็นแม่เลี้ยงนะครับ อันนี้ตามเนื้อเรื่องแต่เราเอามาจริงๆมันชื่อเมเมดิโอซานะครับอืมวูฟเมอรีนนะครับ อันนี้ตัดภาพเลยอะไรวะพีวิสิทธิ์โคตรไหน <laughs> วิทยาบ้าพลังนะครับ <laughs> เออเรียกชื่อเรียกว่าวิทยาบ้าพลังก็ได้นะครับ อันนี้สมมุติว่าเอาเบสตัดนะครับวูฟเวอรีนใช่ไหมพอวูฟเวอรีนจะกลับมานะครับนะพอกลับมาเสร็จปุ๊บก็จะลงในแผนที่เลยนะ อุ้ย ผิดอันครับ ขออภัยด้วย วูฟเบน อันนี้ก็ บวกสองพลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดที่มีนะครับผม อ่า บวกสูงสุดก็ประมาณเจ็ด ถ้าเปิดตัวสองครั้งก็จะประมาณสิบสี่ อันนี้ค่อนข้างโกง และต้องเล่นให้เฉียบคม Lady Sir ทิ้งการ์ดที่ใช้ Energy สูงสุด สมมุติว่าถ้าคุณมี Apocalypse ในมือ เมื่อคุณทิ้งการ์ดนี้จากมือ หรือถูกทำลายนะครับ นำกลับมาพร้อมบวกอีกสี่ จากแปดเป็นสิบสอง โดนเบสตัดปุ๊บเป็นสิบหก โดนสวอต สวอตมาสเตอร์ อันนี้อีก อ่า เป็นยี่สิบสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ไม่บอกแล้วนะครับ เพราะบอกไปแล้ว Deadlock ทำลายการ์ดในแผ่นในพื้นที่นะครับ อันนี้บวกคอบวกด้านขวาบวกหกพลังต่อสู้นะครับ และนี่ก็ประมาณนี้ สิ่งที่ต้องมี นะครับ เบรด นะครับ Lady Sir นะครับ Sword Master Apocalypse อันนี้เซตหลัก เซตรอง มีหมด สองตัวก็คือ Deadlock กับ Bucky Barnes นะครับ อ่า ก็จะมี deck เนี้ยจำเป็นเลยต้องมีหกใบ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไป ลุยกันเลย let's go นะครับ ตอนนี้ขอเป็น deck ชอบอยู่กับเพื่อนสาวก่อนนะครับ เป็นการแก้แค้นนะ อ่า แล้วก็อีกตาหนึ่งก็จะเป็น deck ซูลูมาเกิลนะครับ นะ ผมแค้นมากเลยคลิปนั้น โอ้โห drop ซะเยอะนะ วัน วันที่อัดคลิปคือวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ ใช่ไหมเออ ใช่ใช่นะครับ โอ้โห ซันสปอร์ตลงกลางเลยครับ ไอ้ลงขวาเลยครับ บอกเลยครับซันสปอร์ตจะได้เปรียบนะฮะ ปึ๊บบวกอีกหนึ่งน่าบอกแล้วครับ อ่า มันเป็น trick นรกเลย แต่ข้อเสียคือถ้าเอาชางชีมาก็คือจบ ซากปรักหักพัง เดี๋ยวดูการ์ดฮะ ม็อบด้วย อ่ะ ม็อบลงนี่เลยครับ รึบเป็น ใจเอเดวิดไนโนซอร์ว่ะ เดดล็อก มาทำอะไรวะเนี่ย พวกเราผมก็จะไม่ยอมที่ไอ้นี่นะ ปึ๊บ เป็น โอ้โห อันนี้คืออะไรวะ สตอมเหรอ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ น่าสนใจมาก ไปครับ อะไรเนี่ย วิดควีน อืม ซันสปอร์ตก็จะบวกพลังไปเรื่อยๆ ชิวๆครับ ชิวๆ บอกเลย อืม snap snap หาพ่อมึง <laughs> ตอนนี้ก็คือเราจะทุกการ์ดที่เข้ามาในมือคุณยกเว้นจาก deck คุณเอง บวกหนึ่งพลังต่อสู้ ดูคอลเลคเตอร์กูไม่ลงแล้ว <laughs> ลงนี่ไปครับ อ่า เขาลงกว่าแล้วทีเนี้ย ไอรอนแมนว่ะ ยี่สิบสอง อันนี้ก็บอกเลยว่า ลบล้างความสามารถการต่อเนื่อง น่าจะต้อง มันก็ไม่มีการ์ดแบบว่า สองใบเว้ย น่าจะได้ ตอนนี้ก็คือ ถ้าเราลง เอเซนเทส ลงนี่ไปด้วย สี่ สี่ แปด สิบเอ็ด เฮ้ย น่าจะสู้ได้ แต่เวฟหกผมรู้ว่าจะลงอะไร อ่า โป้งเข้าให้ อ่า snap เลย ยังไงก็มีโอกาสชนะ สิบเอ็ด สงสัยเราจะต้องปล่อยแล้วเพราะว่า เดี๋ยวดูดิว่ามีการชาเวนครับ อืม สงสัยต้องปล่อยจริงครับ ชนะแล้ว เออ คือทริคก็คือว่าอันเนี้ยได้รับกราฟก๊อปปี้เอจากม็อบนะครับ มาเป็นเดวิดไดโนเสาร์ เออ มันก็เลยชนะนะฮะ แสดงว่าเขารู้ทางนะ ไป เดี๋ยวไปรีวิว deck ซูลูมาเกอร์กันต่อเลยครับ นะ เหมืองไบเวเนียมนะครับ บอกไว้เลยว่าค่อนข้างเกรียนนะ การ์ด การ์ด การ์ดที่มี เอ การ์ดหนึ่ง energy แต่พลังต่อสู้สี่อะนะฮะ ค่อนข้างที่จะโหดเลยเอาเรื่องนะฮะ มา อันนี้ตาหนึ่งครับ เป็น deck ซูลูมาเกอร์นะ นะ deck นี้มีโอกาสชนะสูงถ้าเราคิดเล่นดีๆนะฮะ อะไรเนี่ย สับการ์ดในมือขึ้น โอ้โห เหี้ยเนี่ยค่อนข้างกวนเลยนะ โอเค ฮาร์ดวอล์กเกอร์ลงไปก่อน ลงขำๆนะ การ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดจะบวกสามพลังต่อสู้ อ่ะ ไป อันนี้เขาลงโยดุ ตัดอะไร เรดล็อก จบแล้ว สงสัยเราต้องพึ่งคอครับ คอไม่ได้นี่หว่า โอ้โห การ์ดทุกใบใช้เนจีหนึ่ง โอ้ยอมเลยอะ ต้องยอมอะ นี่สงสัยตอนนี้เล่นเกมเร็วด้วยฮะ ปึ๊บ มาเบียด ปั๊บ ปุ๊บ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  อ้าว บูฟเฟอรีน วิทยาบ้าพลังได้เผยตัวมาแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราลงปุ๊บ ตอนนี้คือถ้าเราลงเนี่ย ลงนี้ตัดคอ ลงสวอตมาสเตอร์ตัดอะไรได้ ขอให้ภาวนาตัดบูเบอรีนนะ เขาลงบูเบอรีนนะ อืมปึ๊บ โอ้โห ตัดพวกเดียวเองไง แล้ว turn turn นี้ สภาพเลยว่ะ ตอนนี้ไม่ snap นะ เพราะไม่มั่นใจมากว่าเขาจะลงแสดงว่าลงขวา โอ้โห ตัดคออีก โคตรกวนตีน สตองกาย อือ แสดงว่าขวาปล่อยนะ ตอนนี้ มา โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ